สวัสดีครับ พบกับช่างทัศน์เช่นเคยนะครับกับการติดตั้งบ่อแก๊สชีวภาพ วันนี้เรามาพบกันที่ชาติชายฟาร์มนะครับ ที่นี่เป็นฟาร์มวัวนมนะครับ ประมาณ100ตัวนะครับ เรามา ติดตั้งบ่อแก๊สชีวภาพนะครับขนาด500ลูกบาศก์เมตรนะครับ ตอนนี้ได้เตรียมบ่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทีมงานกำลังปรับ สภาพพื้นที่แล้วก็ติดตั้งกันนะครับ ไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะติดตั้งอย่างไรครับไปตามดูกันครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เราเตรียมบ่อไว้นะครับ บ่อนี้เป็นบ่อขนาด500ลูกบาศก์เมตรนะครับแต่ว่า มีความกว้างที่7เมตรนะครับลึก3เมตร50นะครับ แล้วก็ยาวอยู่ที่15เมตรนะครับ ก็จะมีระบบเครื่องแยกกากนะครับที่แท้งกำลังทำนี่นะครับ เมื่อเราแยกกาก มูลสัตว์นะครับขี้วัวนะครับเสร็จแล้วก็จะลงบ่อแก๊สแล้วก็ จะไหลลงสู่บ่อน้ำเสียนี่นะครับเราก็ ไม่มีแมคโครนะครับเมื่อเช้าเราใช้คน ช่วยกันยกบอลลูนลงมาวางนะครับ ในหลุมที่เราขุดไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ตอกหลักยึดนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็เป็นการ เป่าลมนะครับใส่บอลลูนจนเต็มนะครับ ทำการเป่าลมนะครับใส่บอลลูนของเรา ตึงเป็นที่เรียบร้อยนะ ทีมงานเราก็จะทำการสูบน้ำนะครับ นี่ครับสูบน้ำเสียนะครับ มาใส่ในบอลลูนนะครับ จนเต็มนะครับในขณะที่สูบน้ำนะครับ เราก็จะทำการต่อชุดกรองชุดวาล์วนิรภัยนะครับ นี่นะครับ ต่างๆนะครับรวมถึงจะเทปูนยึดส่วนต่างๆนะครับ ในบ่อนี้นะครับ ให้เข้ากันอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นอันว่าเสร็จงานนะครับ ก็ ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูส่วนประกอบกันนะครับ เริ่มจากบ่อเติมนะครับซึ่ง เราสามารถสูบน้ำเสียนะครับจากด้านบนฟาร์มนะครับลงมาเติมที่ตรงนี้นะครับเติมลงไปนะครับด้านท้ายก็จะเป็นบ่อล้นนะครับ เมื่อเติมลงไปสักประมาณ20วันนะครับก็จะเริ่มเกิดแก๊สนะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็นกระป๋องเล็กๆนี้ก็จะเป็น กาวชุดซ่อมนะครับซึ่งเราแถมไว้ให้นะครับ ถ้ามีการรั่วฉุกเฉินนะครับก็สามารถปะได้นะครับ แล้วก็โทรบอกเรานะครับเราก็จะมาซ่อมให้ฟรีนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นทางออกแก๊สนะครับ เราจะนำแก๊สชีวภาพที่ได้มาใช้งานนะครับโดยผ่านท่อขนาด2นิ้วนี้นะครับ เมื่อท่อผ่านมานะครับก็จะมา เจอกับข้ออ่อนนะครับและชุดนี้นะครับวาล์วสีแดงเป็นส่วนสำคัญมากนะครับเขาเรียกว่าชุดดักไอน้ำนะครับ เมื่อแก๊สชีวภาพหมักนะครับจะมีไอน้ำผสมมานะครับ เราจะทำการดักจับไอน้ำไว้ตรงนี้นะครับฉะนั้นต้องเปิดทิ้ง นะครับสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับเพื่อไม่ให้ มีน้ำฝางทางเดินแก๊สนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น ชุด วาล์วนิรภัยนะครับ ซึ่ง เรา จะมีการผูกเชือกนะครับ ดูดีๆนะครับจะมีเชือกคล้องไปกับบ่อแก๊สนะครับ เมื่อเชือกนี้ตึงนะครับ แก๊สก็จะทำการเปิดทิ้งอัตโนมัตินะครับอีกจุดหนึ่งนะครับเรียกว่าชุดนิรภัยเช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นชุดแบบเติมน้ำนะครับ เราจะเติมน้ำลงไปที่กรวยนี้นะครับ ถ้าแก๊สมากเกินไปก็จะล้นลงที่3กระบอกแก๊สจะระบายออกตรงนี้นะครับส่วนระดับน้ำนะครับก็จะล้นมาที่ระดับที่มีเทปสีดำนี้นะครับ จะเป็นตัวควบคุมระดับน้ำนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นวาล์วสีเขียวเพื่อเกิดเอาแก๊สไปใช้นะครับ หลังจากนั้นมาดักไอ้น้ำอีก1ครั้งนะครับซึ่งตัวนี้ต้องเปิดน้ำทิ้งนะครับสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับถัดมาก็จะเป็นชุดกรองซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับซึ่งเป็นกระบอก4นิ้วนี้นะครับ เราจะบรรจุ ลวดเหล็กเอาไว้นะครับ เราต้องทำการเปลี่ยนทุกๆ5เดือนนะครับ โดยการซื้อลวดที่ผูกเหล็กก่อสร้างนะครับ มาเติมได้ขยำลงไปนะครับใส่ลงไปเปลี่ยนได้เองนะครับ ด้านท้ายของบ่อนะครับก็จะเป็น ในส่วนของท่อชักกากนะครับ นี่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราได้เติมน้ำจนเต็มแล้วนะครับ มีน้ำไหลออกมานะครับพร้อมกับกากตัวนี้นะครับ เพื่อจะล้นลงไปที่ บ่อน้ำเสียนะครับสู่สระ น้ำที่เตรียมไว้เก็บน้ำเสียนะครับ นี่แหละครับส่วนประกอบหลักๆนะครับของบ่อหมักแก๊สชีวภาพแบบบอลลูนนะครับ ก็ ครับตั้งบ่อหมักแก๊สชีวภาพ แบบบอลลูนนะครับขนาด500 ลูกบาศก์เมตร บุรีนะครับบ่อนี้นะครับเป็นฟาร์มโคนมนะครับซึ่ง จะน้ำเสียที่ ผ่านแก้กากแล้วนะครับเติมสู่บ่อหมักแก๊สชีวภาพของเรานะครับ เพื่อผลิตชีวภาพไว้ปั่นกระแสไฟฟ้าใช้ผ่านฟาร์มนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับการเลี้ยงนะครับก็ จะมีการใช้ไฟฟ้าจำนวน มากพอสมควรนะครับ ตัวที่เหลือก็นำมาผลิตแก๊สชีวภาพเพื่อนำไปใช้ในฟาร์มได้นะครับ นอกจากบ่อหมักแก๊สชีวภาพนะครับ ในฟาร์มวัวนมฟาร์มสุกรแล้วนะครับก็มีกิจการหลายๆอย่างนะครับที่มีน้ำเสียนะครับ ที่เหม็นเน่านะครับก็สามารถผลิตแก๊สชีวภาพได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับบ่อหมักแก๊สชีวภาพของเรายังมีตั้งแต่ขนาด8ลูกบาศก์เมตรถึง 1,200 ลูกบาศก์เมตรนะครับ หรือพื้นที่ ที่ไม่เหมาะสมต่างๆนะครับสามารถออกแบบใหม่ได้นะครับ สามารถโทรปรึกษาเรานะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ085 298 3365นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่า